أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาปราณีความจำเริญความโปรดปราน และทางนำจากพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ โปรดประสบแด่ท่านพี่น้องผู้ที่ ติดตามรับชมรับฟังรายการทุกๆท่านนะครับ ท่านพี่น้องครับเรากลับมา พบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการคัมภีร์อัลกุรอานคัมภีร์ แห่งทางออกของปัญหา เรา อยู่กัน ในเรื่องการวิเคราะห์เกี่ยวกับอาชาอิเราะห์ไปแล้วประมาณ สี่ห้า ตอนที่ผ่านมา พี่น้องที่ติดตามก็คงจะได้รับ ฟังการวิเคราะห์นะครับ รายการของเราเนี่ยพี่น้องต้องทำใจนะว่า เราต้องการจะให้พี่น้องเนี่ยยกระดับ uplifting ยกระดับตัวเองให้ให้มาสู่การเป็นนักฟังเขาเรียกนักฟังไม่ใช่นักบรรยายนะนักฟังศาสนา ที่ไม่ใช่ฟังแบบธรรมดาแล้วฟังแล้ววิเคราะห์ตามไปด้วย ฟังแล้วเนี่ยลุกขึ้นไปเนี่ยสามารถที่จะไปวิเคราะห์ให้คนอื่นฟังแต่ว่าต้องเก็บให้ให้ให้ละเอียดนะ อย่าอย่าเป็นประเภทที่ว่าฟังครึ่งครึ่งกลางกลางฟังไปด้วยกินข้าวไปด้วยคุยกับคนนั้นคนนี้ไปด้วย แล้วก็มาฟังอีกนิดนึงแล้วก็เอาไปเล่าต่อบางทีเล่าไม่ประติดประต่อจับไปไม่หมด ก็จะผิดเพี้ยนได้อันนี้ขอฝากพี่น้องเอาไว้เราก็เลยบอกพี่น้องเป็นระยะระยะว่ารายการของเราเนี่ยพี่น้องตั้งใจฟังให้ดีนะครับ เพราะรายการเราเป็นรายการที่วิเคราะห์บางทีเอาประเด็นต่างๆ ที่มีการขัดแย้งกันมีการ โต้แย้งกันเอามาวิเคราะห์ให้ฟัง อะไรหลงอะไรไม่หลงหรือไม่เกี่ยวกับหลงแต่มีอะไรมีน้ำหนัก ไม่ไม่เกี่ยวกับหลงผิดเลย สองทัศนะหรือสามทัศนะไม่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 เกี่ยวกับหลงไม่หลงเลยนะแต่ว่าทัศนะไหนมีน้ำหนักก็เราก็อาจจะเอามาวิเคราะห์กันแต่ว่าหลายๆประเด็นที่เราเอามาวิเคราะห์ก็คือหลงและไม่หลง ไม่ไม่อนุญาตให้พูดว่าเรื่องนี้มีสองทัศนะไม่ได้ นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีประเด็นไหนมาวิเคราะห์กันแต่ที่รู้ๆบอกไว้ก่อนเลยเกี่ยวกับกลุ่มอิควานนี่แหละ นะครับวิเคราะห์แบบวิชาการนะพี่น้องต้อง พี่น้องต้องเปิดใจฟังเพราะถ้าผมจะถามคำถามพี่น้องว่า อาจารย์ ครูบาอาจารย์ ที่พี่น้องนับถืออยู่ในใจตอนเนี้ย เขามีทางหลงเขามีสิทธิ์หลงผิดไหม พี่น้องตอบคำถามผมก่อน พี่น้องมีอาจารย์ที่ตัวเองชอบอยู่ในใจ รักเคารพนับถือชื่นชม อยู่ในใจพี่น้องมีทุกคนแน่ผมมั่นใจ แต่คำถามคืออาจารย์ที่เรานับถือชื่นชมเนี่ย ถามพี่น้องนะ ถ้าเราปฏิบัติตามเขาแล้วเนี่ยคือไม่มีทางหลงเลยใช่ไหม ไม่มีทางหลงเลยใช่ไหม คำตอบคือไม่ใช่ เพราะบุคคลที่เราปฏิบัติตามแล้วไม่มีทางหลงพาเราเข้าสวรรค์แน่นอนคือนบีนบีไม่มีทางหลงไม่มีทางผิดพลาด และบรรดาซอฮาบะห์ ซอฮาบะห์ตราบใดที่ยังเป็นซอฮาบะห์อยู่ไม่สิ้นสภาพจากการเป็นซอฮาบะห์ก็คือซอฮาบะห์ของท่านนบีนั่นแหละที่มีที่ว่ามีใครเป็นซอฮาบะห์เนี่ยที่อัลลอฮ์รับรองไว้ในกุรอาน เราปฏิบัติตามได้ ตราบใดที่ซอฮาบะห์ไม่ขัดแย้งกันในเรื่องนั้นก็เป็นเอกฉันท์ในหมู่ซอฮาบะห์ก็ไม่หลง แต่อาจารย์ครูบาอาจารย์ที่เราชื่นชอบเคารพนับถือ ยกย่องเขาเนี่ยพี่น้องจะมีอาจารย์ที่ตัวเองชอบต่างกันไม่เหมือนกันแต่คำถามคืออาจารย์ของพี่น้องเนี่ยมะซูมไหมหมายความว่าผิดพลาดไม่ได้ไม่หลงผิดตลอดกาลยันตายหรือใช่ไหมคำตอบคือไม่ใช่ ก็แสดงว่าอาจารย์ทุกคนเนี่ยหลงผิดได้ หลงผิดได้ออกจากแนวทางอะลิสุนนะห์ได้ได้มีความเป็นไปได้ทั้งนั้นคำถามคือแล้วเราจะรู้ได้ยังไง เนี่ยแหละ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าอาจารย์ที่เรานับถือเนี่ย ได้เพี้ยนแล้ว หรือออกจากอะลิสุนนะห์ไปแล้วรู้ได้ ก็ต่อเมื่อมีอาจารย์อีกคนหนึ่ง ที่เขานำหลักฐานมาชี้แจง หลักหลักฐานนะไม่ใช่ใส่ร้ายนะใส่ร้ายไม่ได้นะ นำหลักฐานมาชี้แจง พร้อมด้วยหนังสือพร้อมด้วยตำราพร้อมด้วยการบรรยายของอาจารย์คนนั้นเอง เอามาชี้แจงว่าอาจารย์คนนี้นี่เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะเพี้ยนแล้วนะอย่างนั้นแล้วอย่างนี้นะเริ่มแล้วนะมีหลักฐานชัดเจนนะเขาบรรยายเองเขาเขียนหนังสือเองเป็นลายลักษณ์อักษรผลงานของเขายืนยันเองว่าเขาเนี่ยเริ่มเพี้ยนแล้วไม่ใช่ใส่ร้ายเนี่ยอาจารย์อีกคนหนึ่งก็จะมาชี้แจง เพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยตะอัสซุบถ้าเราตะอัสซุบหมายความว่าเราคลั่งไคล้ไปแล้วหลับหูหลับตาตามไปแล้วเนี่ย เราก็จะไม่ฟังคนที่มาชี้แจง แต่ถ้าเรา รับฟังคนที่มาชี้แจงอย่างเป็นกลางแสดงว่าเรายังไม่ถึงขั้นตะอัสซุบตะอัสซุบก็คือ หลับหูหลับตาคลั่งไคล้ในตัวอาจารย์ ถ้าเรามีใจเป็นกลางเรารับฟังโอเคแสดงว่าเรายังไม่ถึงขั้นอาการหนัก ยังไม่ถึงขั้นไม่ถึงขั้นโคม่าที่ หลับหูหลับตาไม่สนแล้วลืมหูลืมตาไม่ขึ้นแล้วหลงไหลคลั่งไคล้ในอาจารย์คนนี้เรายังไม่ถึงขั้นนั้นก็อัลฮัมดุลิลละห์และเราอย่าเป็นอย่างนั้นเลยพี่น้อง นะครับเหมือนกัน กลุ่มหนึ่งกลุ่มใดเนี่ย ที่จะเป็นกลุ่มที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเนี่ยบางทีไปหากุรอานไม่ได้ ไปหาในหะดีษไม่เจอเพราะกลุ่มนั้นๆเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ ไปหาในยุคสลัฟก็เขาไม่ได้กล่าวเอาไว้ เหมือนกับกลุ่มอิควานที่เราจะคุยในวันนี้ นะครับกลุ่มอิควานอันมุสลิมูนที่เราจะคุยในวันนี้ คำถามอาจจะมีอยู่ว่ากลุ่มอิควานเป็นอะห์ลิสุนนะห์หรือไม่ และเราจะเอาคำโต้แย้งของฝ่ายที่เขาสนับสนุนอิควานเอาเราจะยกมา เราจะยกมาคำโต้แย้งเนี่ยเราเอามาจริงๆนะ เพราะมีการพูดคุยกันวงใน นิดหน่อยแล้วก็มีอาจารย์บางคนที่เขาไปคุยเขามาเล่าให้เราฟังว่าเขาแย้งมาแบบนี้เขาเขาแย้งมาเขาเขาอ้างไม่ใช่แย้งเขาอ้างแบบนี้อ้างแบบนี้อ้างแบบนี้อาจารย์ช่วยเห็น ช่วยช่วยโต้หน่อยจะโต้ยังไงแบบไหนอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอามาเป็นแบบรายการถามตอบให้อาจารย์อามีนตอบเป็นคนหลักแล้วผมช่วยเสริมก็ได้ในรายการแต่ก่อนอื่นให้อาจารย์อามีนได้พบปะทักทาย พี่น้องก่อนเชิญครับอาจารย์ครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
ครับอาจารย์อาจารย์ไอแล้วเนี่ย
ก็เหมือนเดิมก็ไอนะสิถึงได้ไอ
อืม
ยัง
ถามแปลกๆนะก็ไออยู่นะนะ
อืมนั่นน่ะนะ
เออพี่น้องบางทีภาษาไทยนี่มันแปลกนะเห็นเขาไออยู่อาจารย์ไอเหรอเนี่ย
คือยังไม่หาย คือ
อืม
เดี๋ยวจะนอกเรื่องว่าคือภาษาไทยเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่บางทีเอาซอฮิร
อืม ไปไหนมา
เอาความหมายที่ปรากฏไม่ได้
ไปไหนมาเปล่า
เปล่าไม่หรอก
ไปตลาด
ไปตลาดแล้วตกลงไปหรือไม่ไป
อัลลอฮ์ ตกลงนี่จะโดนข้อหาโกหกปะเนี่ยเออแต่เปล่าแต่บอกนะไปไหน
และยิ่งยิ่งสำนวนไทยบางอย่างนะอาจารย์ชริฟ
อืม
บางทีฝรั่งฟังในงง
งงไม่รู้จะอะไร
ฝรั่งบางคนบอกว่า
อืม
เออ
อะไรอาจารย์
ผมเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งหนังสือที่ฝรั่งสอนภาษาอังกฤษ
อ่า อืม
และเขาพยายามจะอธิบายว่าการเรียนภาษาอังกฤษบางทีก็ต้องทำใจนะที่จะเจอสำนวนที่ยุ่ง
ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
คือคือเขาเป็นฝรั่งที่รู้ภาษาไทยและเขาก็
อ่า
จะยกตัวอย่างกับคนไทยว่าการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ย
อังกฤษอ๋อ
บางทีต้องยอมรับคนไทยบางทีจะเซ็งจะกลัวกับอีเดียม
อ่าสำนวน
คือพวกสำนวนพวกอะไรพวกนี้คือเขาบอกว่าเหมือนกันภาษาไทยเนี่ยเอาเข้าจริงเนี่ยเป็นภาษาที่ยากสำหรับคนต่างประเทศในจุดไหนรู้ไหมหนึ่ง
อืม อืม
ภาษาไทยมีวรรณยุกต์
วรรณยุกต์อืม
ขาขาข้าขาขานี่ฟัง
โอ
ไม่ออกนี่งง
้ นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
งงเลยเอ้ยอะไรขาขาข้าข้าหรือข้าหรือขา
อืม เขาเขาเข้าเขาเขาอะไรนะ
เนี่ยเอออะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญ เออเขายกตัวอย่างแล้วผมตลกนะนี่นอกเรื่องนิดนึงเขาบอกว่าสำนวนไทยบางอย่างเนี่ยตอนที่เขามาแรกๆเนี่ยผมงงมากเช่น
อืม อืม
เขาบอกว่าเขาไปร้านอาหารแล้วก็มีคนไทยพูดว่าแพงหูฉี่
อืม อืม
เขาก็บอกแล้วหูมันจะฉี่ได้ยังไง
<laughs> เออโหมันจะฉี่ได้ยังไง
ใช่ไหม เออแล้วก็ที่ตลกกว่านั้นคือเขาจำผิด
งงเลยคราวนี้
เขาไปร้านอาหารแล้วก็ว่าผมต้องการไข่ม้าเยี่ยว
<laughs> กว่าจะ
อย่างเงี้ยไข่ม้าเยี่ยว
อะไร
ซึ่งเขาก็งงมากว่า นี่บ้านเรากินเยี่ยวม้าหรือไงอะไรอย่างเงี้ยอืมเหมือนกัน
เออแล้ว อ๋อมันเงียบมาอย่างไงเนี่ยภาษาใช่ไหม
ภาษา
ภาษา
อืม
เนี่ย ก็ถือว่าอาจารย์ไอผมก็แปลกอาจารย์ก็ไออยู่พี่น้องก็ได้ยินนะคอแคกคอแคกตั้งแต่ขอดุอาให้อาจารย์อามีนด้วยนะแต่ว่ากัดถือเส้นอดขาดไหมเนี่ย
อืม ไม่ขาดไม่ขาด
ก็ยังได้นะเออยังได้โอเค
ครับ ไอไม่ได้มีปัญหาแล้วเนาะ
ไม่มีปัญหาอะไรอาจารย์วันนี้เราจะมาคุย
ครับ
อ่าเรื่องอิควานกันหน่อย
ผมแนะนำหนังสือนิดหนึ่งจะชริฟหนังสือนี่เป็นเล่มที่ดีเหมือนกันนะนะ
เอาอาจารย์จะแนะนำอะไร
พอดีมีคนเอามาให้เมื่อสักครู่นี้เอง
อืม
เป็นหนังสือที่เท่าที่อ่านดูคร่าวๆอ่ะก็เหมาะกับคนไทยเหมาะกับสังคมไทย
ทำไมอ่ะ
ที่เป็นสังคมที่ อ้างว่าตามมัซฮับชาฟีอี
อืม
หนังสือเล่มนี้เนี่ยพี่น้อง ชื่อหนังสือก็คือมันฮะจุลอิมามอัชชาฟีอี ฟีอิสบาติลอะกีดะห์
มันฮัจ
มันฮัจแนวทาง
แนวทาง
แนวทางมันฮัจสูตรของอิหม่ามอัชชาฟีอี
อืม ครับ
ในการยืนยันหลักศรัทธา
อืม
เขียนโดยด็อกเตอร์ด็อกเตอร์นะถ้าพูดแบบอาหรับก็คือ
อืมด็อกเตอร์อ่า
ด็อกเตอร์มุฮัมมัดอับดุลวะฮาบ เป็นอุลามะท่านหนึ่งนะครับ
โอ้หนานะ
ก็พี่น้องรู้ภาษาอาหรับสนใจก็ไปอ่านดูเพราะว่า
ไม่รู้ไม่รู้หาดาวน์โหลดได้หรือเปล่าเนี่ย
คิดว่าคงมีแหละมั้งอินชาอัลลอฮ์
โอ้ภาษาอาหรับน่าจะไหม
แต่บางคนบอกว่า แล้วมันฮัดนบีทำไมต้องเอาอิหม่ามชาฟีอีเดี๋ยวจะมีอย่างนี้
อัล ลอฮ์เราชี้แจงไปแล้วอาจารย์ตอนที่แล้วอ่ะ
คือ คือพี่น้องต้องเข้าใจนะพี่น้องว่าในยุคซะลัฟเนี่ยบรรดานักวิชาการเนี่ย
อืม
เกือบส่วนใหญ่มีอะกีดะห์เดียวกัน
อืม
มีบางคนที่อะกีดะห์เกิดความผิดพลาดด้วยความไม่ตั้งใจนี้ยกเว้นไว้
อืมผิดพลาดผิดพลาดอืม
แต่นักวิชาการในยุคซะลัฟเนี่ยอะกีดะห์ของเขาเนี่ยอะกีดะห์เดียวกันอะกีดะห์ของเขานี่ใสสะอาด
อืม อืม
อะกีดะห์ของเขาเนี่ยรับมาจากนบี
ครับ
ฉะนั้นเวลาเขาเขียนหนังสือบอกว่านี่เป็นอะกีดะห์แบบอิหม่ามชาฟีอีนี่เป็นอะกีดะห์อิหม่ามอะห์มัดนี่เป็นอะกีดะห์คนนั่นคนนี้เนี่ย
รู้ไปโดยปริยาย
มันหมายความว่า
อืม
นี่คืออะกีดะห์ที่รับมาจากนบีแต่ที่เขียนอย่างนี้เพื่อจะบอกว่าคนที่อ้าง
อืม ตัวเอง
ตัวเองว่ารับความเข้าใจตามอิหม่ามชาฟีอีเนี่ยตรงหรือเปล่า
อืม เอาให้จริงเอาให้จริงอืม
เพราะว่าถ้าเราดูท้ายเล่มอาจารย์ชริฟเขาเรียกดัชนีจะมี
อืม ครับ
ดัชนีว่าด้วยกุรอานและหะดีษคือหมายความว่ากุรอานบทนี้อยู่หน้าไหนหะดีษบทนี้ก็นั่นแหละก็มาจากนบีนั่นแหละ
อืม ครับ ก็นั่นนะ
เนี่ย ฉะนั้นคืออยากจะให้เข้าใจ
อืม
เพราะบางคนพูดอยู่นั่นแหละทำไมไม่ยกนบียกทำไมอิหม่ามอะห์มัดยกทำไมอิหม่ามอิบนุตัยมียะห์ยกยกทำไมยกทำไม
อืม
ก็ก็
เราพูดไปแล้วเราอธิบายจริงๆเราอธิบายไปแล้วนะ
อืมนั่นแหละอธิบายไปแล้วอ่ะอาจารย์ชริฟเดี๋ยวเข้าเรื่อง
บางทีประเด็นเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นในยุคเราด้วยไอ้ยุคอิหม่ามชาฟีอีตรงๆอะนะอย่างที่เราบอก
อืม ครับ อืม
ทีนี้อาจารย์เอาเรื่องอิควานนะเรามาคุยกันสักนิดหนึ่งถ้าผมจะตั้งโจทย์ถาม
อืม อืม
พี่น้องพี่น้องเข้าใจแล้วนะว่าปูพื้นฐานนิดหนึ่งอาจารย์ว่า
ครับ
ถ้าผมจะถามพี่น้องว่าพี่น้องเนี่ยช่วยหาช่วยผมหาสักอายะหนึ่งในกุรอาน กลุ่มอิควานเป็นอะลิสุนนะห์หรือไม่
กลุ่มชีอะห์อย่างเงี้ย
ขอ กลุ่มชีอะห์เป็นอะลิสุนนะห์หรือไม่ขออายะเดียวพอในกุรอานหาให้ผมให้ได้หาไม่ได้ไม่มีต
<coughs> ไม่มี
รงตรงขอย้ำว่าตรงตรง
อืม
ที่ประชาชนอ่านปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่ายังไงเนี่ยนะไม่มีตรงๆที่ว่าคนทั่วไปอ่านน่ะ รู้เลยว่าเป็นแบบนี้แบบนี้ไม่มีไม่มีตรงๆ คำถามต่อไปก็คือว่าแล้วกลุ่มอิควานเหมือนกัน หาสักอายะหนึ่งก็ไม่มีหะดีษสักต้นหนึ่งที่จะบอกว่าชีอะห์เป็นอะลิสุนนะห์หรือชีอะห์ไม่ใช่อะลิสุนนะห์มีไหมไม่มี แต่มีบางกลุ่มที่นบีบอกไว้กุรอานไม่ได้บอกแต่นบีบอกเช่นกลุ่มคอวาริจ
ครับ อืม
อัลคอวาริยุกีลาบุนนาร์ที่นบีบอกคอวาริจเป็นสุนัขในนรกนี่นบีบอกเอาไว้เองเลยนบีบอกเองเลยว่ากลุ่มคอวาริจเนี่ยเป็นกลุ่มที่จะนำไปสู่ไฟนรกนี่นบีบอกเราจึงรู้ แต่กลุ่มที่นบีไม่ได้บอกล่ะกุรอานไม่มีอยู่แล้วหะดีษนบีไม่ได้บอกซอฮาบะห์ก็ไม่มีในยุคซอฮาบะห์ไม่ได้มีพูดถึง เพราะกลุ่มนั้นเพิ่งจะเกิดในยุคเราอาจารย์
ครับ
คำถามคือใครจะมาบอกได้
อืม
ว่ากลุ่มที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
แนวทางของกลุ่มนี้
ครับ
แนวทางขอย้ำว่าแนวทางของกลุ่มนี้เนี่ย เป็นแนวทางอะลิสุนนะห์
อืม ครับ
หรือเป็นแนวทางที่หลงผิดไม่ใช่อะลิสุนนะห์ใครจะตอบได้
อืม
ก็คำตอบก็คืออุลามะที่ประจำยุคสมัยที่เราบอกอยู่กันเป็นประจำที่อัลลอฮ์จะส่งอุลามะมาทุกยุคสมัยอุลามะที่จะ มาปกป้องสัจธรรมมาชี้ชี้นำประชาชนให้เนี่ยประชาชนนั้นอยู่ในแนวทางอะลิสุนนะห์ที่ถูกต้อง
ครับอาจารย์ชริฟผมอยากจะจุดนี้นะขอใช้เวลานิดหนึ่งก่อนก่อนจะเข้าเรื่องอิควานอยากจะพูดถึงความสำคัญของของ
อืม
คำอธิบายของนักวิชาการคืออัลกุรอานหะดีษนี่ไม่มีใครปฏิเสธ
อืม
แต่อัลกุรอานและหะดีษบางครั้งเนี่ยความหมายที่ซ่อนอยู่ภายในเนี่ยคุณไม่รู้
อืม
ที่พูดอย่างนี้ผมไม่ได้เป็นพวกบาตีนียะห์นะเดี๋ยวไปไปจับประเด็นผิดว่าผมเป็นพวก
คือถ้าอ่านผิวเผิน
รหัสนัย
เอ่อรหัสใน
เป็นอีกกลุ่มนึงนะไม่ใช่นะ
ถ้าถ้าอ่านผิวเผินนี่คือก็ก็ก็อย่างที่เรารู้แต่ว่าเอาจริงไม่ใช่
อืม อืมอาจารย์ชริฟผมจะยกหะดีษบทหนึ่งนะ
อืม
เป็นหะดีษที่เราคงจะพอได้ยินกันบ้างเป็นหะดีษที่อยู่ในซอฮีฮ์ของท่านอิหม่ามบุคอรีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้ว่าอัลอีมานุบิดอูวะซะบอูนะ
ครับ
เอาบิดอูวะซิตตูนะ
อืม
อีมานเนี่ยนะอาจารย์ชริฟ
อืม
มีหกสิบหรือ เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
ชัวบะตัน
สาขา
สาขาหกสิบหรือเจ็ดสิบสาขา
อืม
ถ้าไม่ดูคำอธิบายงงเอาตกลงมันจะหกสิบแล้วมันจะเจ็ดสิบแล้ว
เออมันจะหกสิบมันจะ
แล้วมันอะไรมั่งอะ
เออจะจะจะหกสิบหรือเจ็ดสิบกันแน่แล้วจะรู้จะรู้ได้ไงมีอะไรบ้าง
ไหนในหะดีษ และเอาสมมติว่าให้เจ็ดเอาสมมติว่าให้เจ็ดสิบ
จะรู้ได้ไงมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างอะ
อืม
อ่า
นั่นน่ะสิ
ทีนี้วรรคต่อมาสำคัญนะวรรคต่อมา
อืม
ท่านนบีบอกว่า ฟะ ฟะอัฟฎอลุฮะกอลุลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
อืม
ที่ดีที่สุดอาจารย์ชริฟ
ครับ
ที่ดีเลิศที่สุดในอีหม่านเหล่านั้นในแขนงของอีหม่านเหล่านั้น
อืมอืม อืม
ก็คือการกล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
ครับ
คือคำพูดนี้
อืม
วะอัดนาฮาอิมาอิมาตะตุลอาซาอานิตตอรีก
อืม
วัลฮายาอุชุบะตุนมินัลอีมาน
อืม
และการที่เราเนี่ยเอาสิ่งกีดขวางออกจากทางสัญจรออกจากถนนเพราะสิ่งกีดขวางสิ่งอันตรายทั้งหลายเหล่เนี่ยที่เป็นอันตรายบนถนนเนี่ยเอาออกไปเนี่ยนะ
ครับ อืม ครับ
ก็เป็นอีหม่านเหมือนกันแต่เป็นขั้นที่ต่ำที่สุด
อื
เป็นขั้นที่ต่ำที่สุดและความอายเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของอีหม่าน
ม ของอิหม่าน
อาจารย์ชริฟอิสติมบัตไหม
ยังไง
ได้อะไรจากหะดีษหมดเลย แต่ผมจะถาม
อืม ได้อะไรบ้างล่ะ
โดยเฉพาะวรรคนี้เนี่ยว่าอัดนาฮะอิมาตตุลาซาอานิตตอริก
เอาเอาสิ่งกีดขวาง
วัดเนี้ยวรรคเนี้ยอืม
อิหม่านต่ำสุดนะนะเอาสิ่งกีดขวางออกจากทางที่สัญจร
ใช่เนี่ย ถ้าเรา ถ้าสมมุติเราความรู้เราไม่โล่งเอาหะดีษอย่างเดียวนี่อะไร
เออมันอะไรยังไง
ก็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 ตามนี้ก็อีหม่านก็มีเจ็ดสิบ
อืม
ดีสุดก็กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อืม
แล้วก็เบาที่สุดที่เล็กที่ต่ำที่สุด ก็คือเอา
สิ่งกีดขวางออกจากทางเดิน
ก็ได้แค่นี้
อืม
แต่ถ้าเราไปดูคำอธิบายของนักวิชาการ
อืม
เราจะเห็นการสรุปที่มันใหญ่โตมาก
ใหญ่โตเลยนะ
อาจารย์ชริฟ ในหลักการของอัลอิสลามเนี่ยอีมาน
อืม
คืออะไร
ครับ
นิยามตารีฟของมันของคำว่าอีมานคืออีมานคืออะไร
อืมอืม
วันนี้ลิ้นพันเหลือเกิน
อิหม่านอะไร
อีมานคืออะไร
ครับ
อีมานเป็นอย่างไรประกอบไปด้วยอะไรนักวิชาการสลัฟอิหม่ามอัชชาฟีอีรอฮิมะฮุลลอฮ์
อืม อืม
อิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัลรอฮิมะฮุลลอฮ์และทุกคน
อืม
แทบจะเห็นตรงกันว่าอีมานนั้นประกอบไปด้วยสามส่วน
ครับ
อีมานในตัวคนประกอบไปด้วยสามสามส่วนหนึ่งการยืนยัน ด้วยหัวใจ
หัวใจก่อน ก็
ถ้าไม่มีหัวใจนี่คือมุนาฟิก
อืม
สอง
ลิ้น
การยืนยันด้วยลิ้น
ลิ้นอืม
ถ้าไม่มีลิ้นยืนยันเหมือนกับกาเฟรที่เชื่อว่าเราเป็นพระเจ้าแต่ไม่ชะฮาดะห์
ไม่ชะฮาดะห์อืม
สาม
การกระทำ
การกระทำ
อืมสามอย่าง
เป็นส่วนหนึ่งของอีหม่าน
อืม
แยกจากอีหม่านไม่ได้
ไม่ได้
ถ้าแยกจากอีหม่านปุ๊บใครมีทัศนะว่าการกระทำทางร่างกายเนี่ย
ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของอีหม่าน
แยกจากอีหม่านไม่เกี่ยวกับอีหม่านหลงเลย
หลง
หลงไม่ใช่อะลิซุนนะห์
นี่มันคือไม่ใช่อะลิสุนนะห์อืม
ไหนหลักฐานไม่ใช่อะลิซุนนะห์นี่ไงมันมันจะเอาจากไหนตรงๆล่ะและและหลักฐานที่บอกว่าสามส่วนนี้เอาจากไหนไหนตรงๆมีไหมไหม
เออ เออ เออไหนไหนไหนขอหลักฐาน
ไหนอีมานอืม
ไหนขอหลักฐานจากกุรอานตรงๆซิว่าอีหม่านจะต้องมีประกอบด้วยสาม
ใช่ อืม
ยืนยันด้วยใจ
ใช่ยืนยันด้วยลิ้นและ
ยืนยันด้วยลิ้นแล้วก็ทำด้วยร่างกาย
ร่างกาย ฉะนั้นคนที่ กราบไหว้เจวิตกราบไหว้รูปปั้นต่อให้ในใจเนี่ยศรัทธาต่ออัลลอฮ์แต่อีหม่านเสียแล้ว เพราะอีหม่านเสียอันเนื่องมาจากร่างกาย
อืม ร่างกายร่างกายไปทำสิ่งที่เป็นชิริก
คนที่ทำซีนาคนที่ทำบาปด้วยร่างกายกินเหล้าเมายาเนี่ย
มีผลต่ออีหม่าน
อีหม่านลดอีหม่านเสียเพราะร่างกายเป็นส่วนหนึ่งของอีหม่านไง
อืมมีผล อืม
ฉะนั้นคนที่ทำความดีอีหม่านก็เพิ่ม
ใช่
อีหม่านก็เพิ่มฉะนั้นคนไทยเนี่ย พี่น้องต้องระวังนะคนไทยอะกีดะห์ขัดกับอะลิซุนนะห์อย่างหนึ่งนะเขามักจะพูดว่า
อืม
ศรัทธาอยู่ที่ใจ
ครับ
ศรัทธาอยู่ที่ใจนี่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ศรัทธาอิสลามมันใจด้วยใช่ร่างกายด้วย
ใจปากการกระทำร่างกาย
ไปว่าเขาไม่ได้ไปดูใจเขานี่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อาจารย์ชริฟหะดีษบทนี้แหละที่เป็นหลักฐานในสิ่งที่เราพูดอยู่
ว่า
ที่ว่าอีหม่านประกอบไปด้วยสามส่วน
อืม
อาจารย์ชริฟท่านนบีบอกว่าอีหม่านสาขาที่ดีที่สุด กิ่งกิ่งของ
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
กิ่งของอีหม่าน
อ่า
ที่ดีเลิศที่สูงส่งที่สุดก็คือคำพูดที่ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
อืม
ส่วนนี้ประกอบไปด้วยสองอย่างแล้ว
คำพูด
หนึ่งหัวใจ
หัวใจยืนยัน
ที่ยืนยันและก็สองคำพูด
พูดออกมา
ก็คือสิ่งที่ตัวเองเปล่งออกมาเนี่ยเป็นปาก
อืมคำพูดอืม
เป็นวาจาและก็เชื่อ
เชื่อในใจ
และ ที่ท่านนบีบอกว่าการเอาสิ่งกีดขวางออกจากถนน
เอาสิ่ง อันนี้การกระทำ
เป็นอีหม่าน
ต่ำสุด
ส่วนการกระทำทางร่างกาย
อ่า
เนี่ย
จะทำร่างกายกระทำอืม
กระทำร่างกาย นี่
อ๋อ
เข้าใจไหม
นักวิชาการอธิบาย
ใช่นักวิชาการอธิบายจากหะดีษบทนี้
จากหะดีษอาจารย์ บอกเลยนี่ถ้าให้ผมมานั่งมองหะดีษมองซ้ายมองขวามองมองมอง
มองไม่ออก ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจว่าโอ้อีหม่านสามส่วนมาจากนี้เอง
อ๋อใช่ไหมอืม
ไม่รู้เรื่องเลยเรา
นี่เนี่ยนี่อ่ะพี่น้องความสำคัญของการเอานักวิชาการที่อธิบายหะดีษ
ถ้าประชาชนมานั่งมองหะดีษเนี่ยจะเออสิบกลุ่มเนี่ยมองคนละแบบเลยนะ
ใช่ ฉะนั้นพี่น้องต้องเข้าใจว่าบางครั้งผมยกหะดีษแล้วผมต้องยกท่านผู้นั้นกล่าวท่านผู้นี้กล่าวผมต้องการจะบอกว่าผมไม่ได้อธิบายเอง
อ่าใช่
ผมไม่ได้อธิบายเองเดี๋ยวพอผมไม่ยกเดี๋ยวก็หาว่ามึงเป็นใครอ่ะอธิบายเอง
เออเฮ้ยอุลามะมาจากไหนเนี่ย
เนี่ยเนี่ยมันไม่รู้จะเอายังไงเนี่ยเออนั่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วก็แล้วก็ก็ยกมาแต่ถ้าไม่เอาอุลามะพี่น้องก็มองอายะนี้ก็
อุลามาจันดำหรือเปล่าอ๋อยุ่งเลย อืม ไม่รู้เรื่อง
ก็ก็เออก็ก็
จัดเหมือนธรรมดาเหมือนธรรมดาอืม
เอาออกจากถนนก็อีหม่านนี่
แต่ว่าอุลามามองเนี่ยอุลามาสลับนะ
อืม ใช่
เนี่ยมองกับคนละเรื่องเลย
มองคนละเรื่อง
ทีนี้อ่า
หมดไปตอน
ใช้หมดเวลากี่ ทางทีมงานกี่นาทีเนี่ย
อืม คือ คือต้องการจะย้ำว่าที่พูดอย่างนี้ต้องการจะบอกว่าเรื่องอิควานที่เราจะคุยกันเนื่องจากมีประเด็นเร่งด่วนมาเนี่ยนะ
อ๋อเหลืออีกหนึ่งนาทีละ อืม
มันไม่มีหลักฐานตรงๆหรอก
อืม
ไม่มีหลักฐานตรงๆบอกว่าอิควานผิดชีอะห์ผิดก็ไม่มีแต่การไม่มีหลักฐานตรงๆไม่ได้แปลว่ากลุ่มนั้นผิดไม่ได้นะ
เป็น ไม่ได้หมายแล้วก็เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสองกลุ่มที่นบีบอก
ใช่นั่นน่ะสิ
ต้องอาศัยอุลามะทั้งนั้นแหละ
นั่นน่ะเลย
อาศัยอุลามะอะลิสุนนะอุลามะตออิฟะมันซูรอที่นบีบอกเอาไว้ในหะดีษว่าจะมีอุลามะประจำยุคสมัยทุกยุคสมัยอุลามะที่จะยืนหยัดบนสัจธรรมความจริงอุลามะกลุ่มนี้จะไม่เกรงกลัวจะไม่มีใครทำอันตรายเขาใครจะทอดทิ้งเขาไม่เป็นพิษเป็นภัยไม่เป็นมีไม่ไม่มีผลต่อเขาอุลามะกลุ่มนี้แหละที่เขาจะมาชี้นำประชาชนในยามที่เกิดกลุ่มต่างๆในยุคยุคนั้นเนี่ยที่ไปหาในกุรอานตรงๆเนี่ยไม่เจอหาในหะดีษตรงๆเนี่ยไม่เจอหาในยุคซอฮาบะห์เนี่ยไม่เจอหาหลังซอฮาบะห์ยุคสลัฟเนี่ยก็ไม่เจอแต่มาเจอยุคของเราที่มีชีวิตอยู่ใครใครจะตัดสินว่ากลุ่มอิควานเป็นอะลิสุนนะห์ได้ไหมก็อุลามาเนี่ยแหละเดี๋ยวทีนี้อุลามาตัดสินว่าอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามชมในตอนต่อไปหมดเวลาแล้วพี่น้องติดตามให้ดีนะเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวจะมีเขาเขาจะแย้งเอ้ยอุลามาซาอุดีเท่านั้นเองกลัวกษัตริย์เอาใจกษัตริย์ก็เลยต้องตัดสินว่าอิควานไม่ใช่อะลิสุนนะห์เพราะกลัวกษัตริย์อุลามาอยู่ภายใต้กษัตริย์อุลามาอยู่ภายใต้กษัตริย์อุลามาสุลตอนนะอาจารย์อุลามาแห่งกษัตริย์กำลังจะสื่ออะไรเดี๋ยวตอนหน้ามีการนำข้ออ้างมาแล้วเดี๋ยวจะโต้ทำหลักวิชาการให้ให้ให้ดูใครที่เป็นอิควานติดตามให้ดีแต่ว่าถามหลายคนแล้วไม่รู้ไม่มีใครตอบสักทีว่าเป็นอิควาน นะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวพี่น้องที่ติดตามเรื่องนี้อยู่เดี๋ยวมาติดตามแบบวิชาการเราจะไม่คุยแบบอารมณ์ใฝ่ต่ำยัดเยียดข้อหาแล้วไม่ทำแบบนั้นเราจะเอาแบบวิชาการมาคุยกันนะครับอินชาอัลลอฮ์จนกว่าจะได้พบกันในตอนต่อไปวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์